แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านKFC นะครับโรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์เรียบร้อยแล้ว ร้านที่เมื่อกี้เราคุยกันนะพี่ตุ้มว่าเป็นร้านที่เป็นคอนเซปต์ที่น่าสนใจนะเป็น Green Store Model นอกจากเรื่องของ
ครับ
Energy Saving แล้วเป็นเรื่องของ Sustainability มากกว่านะเรื่องความยั่งยืน
ครับ
แล้วก็มีแขกรับเชิญเพิ่มอีกท่านหนึ่งนะครับพี่แซคสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่แซคแนะนำตัวเองนิดหนึ่งตอนนี้ชื่ออะไรทำงานอะไรอยู่ครับ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมชื่อแซคนะครับอยู่ KFC Brand ครับอยู่ส่วนของการออกแบบร้าน KFC ครับ
แปลว่าคอนเซปต์ที่เนี่ยพี่แจ็คเนี่ยตัวทีพี่แซคเป็นคนคิดคอนเซปต์ก่อนตั้งแต่แรกเลยปะ
ใช่จริงๆงานตัวเนี้ยครับเราคิดคอนเซปต์ร่วมกันของทั้งแบรนด์ครับไม่ใช่ของผมคนเดียว
อ่า
ครับต้องยกเครดิตให้กับแบรนด์นะครับ ตัวร้านนะครับเราอยากจะเป็นจุดเริ่มต้นเราเป็นแบรนด์ใหญ่ครับซึ่งเป็นแบรนด์ต่างประเทศอยากจะเป็นจุดเริ่มต้นให้กับ
อ่า
ลูกค้าครับให้ทราบว่าปัจจุบันเนี่ยเราคำนึงแล้วก็ concern ถึงเรื่อง sustainability แล้วก็เรื่องของ
อ่า
โลกร้อนครับผม
อ่านี่พี่แซคช่วยขยายความให้หน่อยได้ไหมว่าไอ้คำว่า
ครับ
Green Store Model
ครับ
ที่เรามาใช้กับที่นี่อะครับพี่แซค
ครับ
มันมีความแตกต่างจากโมเดลปกติ หรือว่าแบบแนวคิดหรือคอนเซ็ปต์มันเป็นยังไงครับ
ครับ ครับจริงๆตัวคอนเซปต์ของคำว่า Green Store เนี่ยมันมีอยู่หลายส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตลาดการที่จะให้ชักชวนให้ลูกค้าครับเข้ามาจอยกิจกรรมร่วมกันเกี่ยวกับเรื่องการรักโลกเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ อืม ครับ อ่า
Operation ที่ตัวร้านนะครับต้องบริหารเองส่วนของงานออกแบบร้านแล้วก็ส่วนของการพัฒนาเรื่องสังคมครับทีนี้เนี่ยเราก็มาดูว่าร้าน KFC ของเราเนี่ยสามารถที่จะหยิบตัวไหนครับเข้ามาเล่นได้มั่ง อย่างแรกสุดเลยที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดแล้วก็สร้างได้ก่อนนะครับก็คือการออกแบบตัวร้าน
อืม ครับ
ดังนั้นเราก็เลยหาจุดเริ่มต้นโดยหาตัวร้านที่เราสามารถที่จะ apply ได้ก่อน
อ่า
ก็คือตัวโรบินสันราชพฤกษ์
เออผมก็จะถามเป็นคำถามต่อไปแหละพี่แซคว่า
เหตุผลเพราะว่ากลุ่มลูกค้า ใช่
ทำไมเราถึงเลือกที่โรบินสันราชพฤกษ์
เพราะว่ากลุ่มลูกค้าของเราครับมีความหลากหลายครับ
อืม
กลุ่มลูกค้ามีตั้งแต่ระดับ ล่างจนถึงระดับบนครับซึ่งเราสามารถที่จะ
อ่า
apply เรื่องนี้ครับให้กับลูกค้าได้กว้างมากขึ้น
อ่าแล้วก็อีกมันเป็น
ครับ
stand alone แล้วมันไม่ได้อยู่ในห้างงั้น
ใช่ถูกต้องเรา
อิสระในการดีไซน์
ใช่อิสระในการดีไซน์อิสระในการสร้างการรับรู้ให้กับลูกค้า
ก็จะมีมากขึ้น อ่างั้นอะไรบ้างที่จะบ่งบอกว่าเออเนี่ยคือคำว่า Green Store Model ของที่ร้านเนี่ยพี่แซค
ครับอย่างแรกสุดเลยคือเราคำนึงถึงเรื่องพฤติกรรมของลูกค้าเวลาเข้ามาร้านอาหารทั่วไปหรือ KFC ก็ตามนะครับเราอยากจะ
อ่า ครับ
apply ตั้งแต่ journey การเข้ามาใช้บริการของลูกค้าครับ
อืม ครับ
ดังนั้นนะครับสิ่งที่เราคาดหวังว่าลูกค้าอยากจะ เข้ามาเห็นนะครับก็คือตัว shape ของตัวร้านเลยดังนั้นนะครับเราจะแบ่งงานดีไซน์ออกเป็น2เฟสครับเฟสแรกก็คือเวลาลูกค้าขับรถมาครับผ่านร้านของเราก็อยากให้เขาเห็นตัวร้านเนี่ยโดดเด่นแบบเตะตาเลยครับนั้นเราก็เลยพยายามคิดตัว
อ่า อ่า อ่า
shape ของร้านว่าจะทำแบบไหนที่สามารถจะ
ครับ
เตะตาแล้วก็ดึงดูดลูกค้าเข้ามาที่ร้านของเราได้ ก็เลยสุดท้ายได้เป็นรูปทรงเต็นท์อย่างที่เห็นเนี่ยครับ
เอางี้พี่แซคผมขออนุญาตเบรกแป๊บนึงคือถ้าใครเคยมาที่เนี่ยจะรู้ว่า
ซึ่ง ครับ ครับ
ไอ้ทางเข้าโรบินสันเลยเนี่ย
ครับ
เราจะเห็นร้านนี้ดักเราก่อนถึงก่อนเห็นตึกโรบินสันอีกนะ
ใช่
แล้วก็มันสามารถดึงดูดลูกค้าได้ใช่ไหมแล้วด้วยดีไซน์ที่อย่างนี้พี่แซคหมายถึงว่าคืออย่างแรกอ่ะต้องเตะตาเขาให้ได้ก่อน
ครับ ใช่เพื่อดึงเข้ามาก่อนครับจากนั้นเนี่ยก็ให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามารับประสบการณ์ที่ดีในร้านอีกรอบหนึ่งเป็นเฟสที่สอง
ดึงดูดให้ได้ก่อนใช่ไหม อ่า เพราะว่าอย่างนี้เราดีไซน์ตาม journey ของประสบการณ์ลูกค้าเลย
ใช่ถูกต้อง
อย่างแรกคือดึงเขาเข้ามาเปิดประตูร้านให้เราให้ได้ก่อน
ใช่ถูกต้องครับ
แล้วเปิดเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอคอนเซ็ปต์ใหม่ที่เป็นที่เราเรียกว่า Green Store Model ใช่ไหม
ใช่สุดท้ายก็พอเข้ามาก็จะเห็นการบริการของน้องๆยิ้มแย้มแจ่มใสการตกแต่งของร้านที่ดูทันสมัยมากขึ้นซึ่งเราก็รอรับอยู่ครับ
อ่า ครับ อ่า พอจะแบบยกตัวอย่างอย่างแรกได้ไหมพี่แท็กอย่างที่เนี่ยไอการเป็นทรงเต็นท์เนาะนอกข้างนอกเนี่ยดึงดูดสายตาลูกค้านี่ข้างในมีฟังก์ชันอะไรบ้างไหมพี่
ครับ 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 อย่างแรกก่อนนะครับอยากจะ present เรื่องของตัวทรงเต็นท์ครับจริงๆมี story เราก็คือปกติแล้วเราเห็นเต็นท์ที่ไหนเราจะเห็นว่ามันคือ
อ่า
tool หนึ่งซึ่งมันเป็นตัวแทนของกิจกรรมที่มันเป็น outdoor ใช่ไหมครับดังนั้นเวลาเรานึกถึงเต็นท์นะครับตัวเต็นท์จะบอกถึงกิจกรรมที่มีอยู่รอบๆเต็นท์ไม่ว่าจะอยู่ข้างในเต็นท์หรืออยู่ข้างนอกเต็นท์อย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยเราอยากจะสร้างให้ลูกค้ารู้สึกว่า
อ่า อ่าครับ
ที่เนี่ยเป็นศูนย์รวมของกลุ่มลูกค้าแบบหลากหลายให้เขาเข้ามาร่วมกิจกรรมที่มันสร้างสรรค์รักโลกร่วมกันครับ
ทำ activity ร่วมกัน
ใช่
มาบวกกับไอ้ Green Store ที่เราวางคอนเซปต์ไว้ก็เลยมาร่วมกันรักโลกเป็น activity ไปพร้อมๆกัน
ใช่อยู่ในร้านอีกรอบหนึ่งใช่ครับ
นี่คือมุมข้างนอก อย่างนี้พี่ตุ้มมีเสริมใช่ไหมครับว่าแบบไอ้การดีไซน์เป็นทรงเต็นท์จริงๆมันมีเรื่องของหลักเขาเรียกนะอากาศพลศาสตร์หรือว่าแบบเรื่องการ flow ของอากาศด้วยใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ จริงๆแล้วการดีไซน์แบบนี้ตามหลักพลศาสตร์เลยนะครับคืออากาศร้อนเนี่ยจะเคลื่อนตัวตั้งแต่ที่ต่ำถึงที่สูง
ครับอ่า
ถ้าสังเกตนะครับอย่างทรงเรือนไทยสมัยก่อนเนี่ยเขาดีไซน์เป็นจั่วครับ
ครับ
เพราะนั้นทำไมเวลาเราไปเรือนไทยเนี่ยรู้สึกเย็นเพราะว่าอากาศเนี่ยมันจะ
อ่าใช่
flow ร้อนๆเนี่ย flow ขึ้นข้างบน
อ่า
และข้างล่างอาจจะเย็นครับอันเนี้ยอาจจะใช้หลักการด้วยสักคล้ายๆกัน
อ่า อืม
อย่างนี้ครับการเคลื่อนตัว
แปลว่าถ้าสมมติว่าเราดีไซน์ให้หลังคามันสูงเป็นจั่วเข้าไว้แบบอากาศร้อนจะไหลขึ้นข้างบนโดยธรรมชาติ
ถูกครับใช่ใช่
ด้วยธรรมชาติของมัน
แล้วเราก็เอาแอร์เนี่ยยิงลงข้างล่างเพื่อ
ใช่
ใช่ครับ
เติมอากาศเย็นเข้าไป
ครับอันนี้คือสิ่งประเด็นสำคัญเลยคือการที่เวลาอากาศร้อนขึ้นสู่ข้างบนแล้วเนี่ยพอเรามีแอร์หรือเครื่องปรับอากาศเนี่ย
ครับ
มันจะช่วยทำให้บริเวณที่เป็นส่วนข้างล่างเนี่ยรู้สึกว่าเย็น
ข้างล่าง
ครับช่วยลด
แล้ว
load เครื่องปรับอากาศได้
ก็เป็นการประหยัดพลังงานมุมหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็มีส่วนของกระจกที่เราต้อง face ตัวกระจกตัวหน้าร้านนะครับเข้ากับถนนเพื่อดึงดูดลูกค้า
ครับ อ่า
ส่วนกระจกจะเห็นว่าเราใช้กระจกค่อนข้างเยอะแต่ว่าเราก็คำนึงถึงเรื่องความร้อนที่จะเข้ามาสู่ในร้านด้วยเหมือนกัน
เนี่ยผมกำลังจะถามว่าติดกระจกขนาดเนี้ย
ครับ
ไม่ร้อนเหรอครับ
ก็ เราขอเปลี่ยนสเปคของกระจกครับจากปกติเราใช้กระจกที่เป็น
อืม
Tempered
อ่ะ
คือกระจกนิรภัย
กระจก temper
มาเป็นใช่มาเป็นกระจก low E น้องตุ้มอธิบายกระจก low E หน่อยสิครับ
กระจกกระจกนะ
เอา low E
กระจก low E
กระจก low E อ้าวจริงๆแล้วกระจก low E นะครับเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย ไม่กี่ปีเองนะครับจริงๆด้วยเทคโนโลยีคือเหมือนประมาณว่า
อืม
เป็นกระจกที่ ยอมให้แสงเข้าผ่านแต่ไม่ยอมให้ความร้อนเข้ามาได้
อ่าครับ
ง่ายๆเลยหลักการง่ายเลยครับคือเหมือนว่าเขาจะมีในตัวชั้นกระจกเนี่ยเขาจะมีการสะท้อนความร้อนออกครับแต่ยอมให้แสงเข้ามาได้
อ๋อ อ๋อแปลว่าในด้วยเทคโนโลยีการผลิตด้วย
อ่าใช่
การใช้เคมีอะไรบางอย่างแต่ว่าไอ้กระจกชนิดเนี้ยมันแสงผ่านได้
ใช่ใช่ใช่ แต่ความร้อน
ไม่ได้
ใช่
อ่าก็ลดโหลดเครื่องปรับอากาศไปอีก
ใช่ครับถูกครับ
แล้วนอกเหนือจากนั้นก็มีตัวหลังคาครับหลังคาของเราเราไม่ใช้ตัว metal sheet หรือสังกะสีนะครับเราใช้เป็น
อ่า
material ที่ทำมาจากวัสดุรีไซเคิล 20% ครับ
นี่รักโลกด้วย
ใช่เกิดจากขยะครับที่เราสั่งให้ทางโรงงานนะครับ support ให้เราครับดังนั้นตัวหลังคานี้ถ้าหากหมดอายุเมื่อไหร่ก็สามารถที่จะขายคืนให้กับทางโรงงานนะครับในราคา
ครับ อืม
20% ของราคาที่ซื้อมาครับ
อ่า
แล้วก็สามารถที่จะไปรีไซเคิลได้อีกรอบหนึ่ง
ก็คือไปวนไปเวียนกลับมาใหม่เขาก็เหมือนไปผ่านกระบวนการบางอย่าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพื่อให้คุณภาพมันกลับมา100%
เพื่อผสมบางอย่างแล้วกลับเข้ามาใช้ได้อีกรอบหนึ่ง
เพิ่ม อ่าก็คล้ายๆกับคอนเซปต์เดียวกับกระเป๋าปลายทางประมาณนั้นคือใช้ผ้าใบนี่แหละใช่ไหมเอามาเข้ากระบวนการบางอย่างแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
เอามาใช้งานใหม่
ครับ
วันหนึ่งมันหมดอายุก็เอากลับไปเข้ากระบวนการบางอย่าง
ใช้ซ้ำ
แล้วกลับมาใช้ซ้ำได้ด้วยประสิทธิภาพที่เหมือนเดิม
ใช่ครับ
ก็โอ้โหคอนเซปต์รักโลกมาก
คือจริงๆเสริมเมื่อกี้ครับนะเสริมตรงหลังคา
ๆครับ
จริงๆแล้วด้วยวัสดุ ที่เป็นลักษณะที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ครับคือมันมีเปอร์เซ็นต์การสะท้อน
อืม ครับ
มันแทบจะไม่ต่างจากที่เป็น metal sheet มาก
ผมก็เลยจะถามเรื่องนี้ว่าโอเคคือปกติเราเลือกใช้เมทัลชีตสังกะสีหรือวัสดุอื่นมันมีคุณสมบัติในการสะท้อนความร้อน
อ่าใช่ใช่ ครับ ครับจริงๆจริงๆโดยวัสดุของตัวไวนิลตัวเนี้ยมันอาจจะไม่เทียบเท่ากับตัว
ออก
metal sheet นะครับ
ครับ
แต่มีสมบัติใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงกับตัวที่เราใช้อยู่ปัจจุบัน
อ่า อ่า
แล้วตัวเนี้ยมันเป็นการถ่ายเทความร้อนได้ค่อนข้างดีครับ
นี่ผมเข้าใจถูกไหมพอมันเข้ามาบวกกับทรงของร้าน ที่เรารับความร้อนจากเพดานน้อยอยู่แล้วเพราะมันสูงเนาะแล้วก็มีการดันอากาศขึ้นไปข้างบนด้วยบวกกับโอเคเราก็เลยไม่จำเป็นต้องมีวัสดุที่ใช้ทำหลังคาที่มันสามารถสะท้อนความร้อนได้เหมือนเดิมและลดกว่าเดิมก็ได้แต่รักโลกมากขึ้น
ครับ
โอ้ผมว่า สุดยอดอิ่มใจ
ถูกต้องถูกต้องครับ
จริงๆจริงๆแล้วก็นอกเหนือจากตัว item หลักๆแล้วเนี่ยครับ
อ่า
เราก็ยังมี element ย่อยๆครับเพื่อที่จะเสริมสร้างให้ลูกค้าเนี่ยครับรู้สึกเตะตามากขึ้นไม่ว่าจะเป็นEV
ครับ
Charger ครับเพื่อจะให้ลูกค้าได้ทราบว่าปัจจุบันตัวร้านของเราเนี่ยครับมีการรณรงค์การใช้พลังงานที่ทำมาจากไฟฟ้า
อ่า อ่า
ไม่ใช้ฟอสซิลครับมีต้นไม้ครับโดยทั่วไปแล้วปกติร้าน KFC เราก็ไม่ได้มีต้นไม้ครับ
ผมแอบเล่าอย่างนี้ในกล้องนี้อาจจะไม่เห็นจริงๆหน้าร้านมี EV Charger ด้วยก็
ใช่ครับ
เป็นอันหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าเราชวนมาใช้พลังงานสะอาดเรามาใช้ Green Energy นะครับจริงถ้าบวกโซลาร์เซลล์อีกนิดนึงนะ สุดยอดเลยแต่ว่าด้วยโมเดลมันอาจจะยังไม่ใช่เวลานี้นะครับแต่ว่าจริงเราก็มีการใช้โซลาร์เซลล์ที่อื่นที่เราไปมา
ใช่ใช่
จริงๆที่นี่ก็มีอีกหลายอย่างที่เป็นวัสดุเกี่ยวกับการ รักโลกนะครับมีแล้วกันเนาะ เมื่อกี้แอบเห็นอย่างเก้าอี้ขาวๆข้างหลังนะครับเก้าอี้ขาวๆข้างหลังเนี่ยก็มีเขียนว่าแบบ 20% มันทำจากวัสดุรีไซเคิลนี่คอนเซ็ปต์มันคืออะไรครับพี่แจ๊ค
ก็จริงๆแล้วพอลูกค้าเข้ามาที่ร้านแล้วเนี่ยครับเราก็อยากจะสร้างประสบการณ์ลูกค้าอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งปัจจุบันเนี่ยลูกค้าพออยู่ที่ร้านแล้วเขาก็จะ ลืมภาพของ
ไอ้ทรงข้างนอกแล้ว
ตัวเชฟ ทรงเต็นท์ไปเรียบร้อยแล้วดังนั้นเนี่ยก็จะพร้อมที่จะมาพบประสบการณ์ใหม่ข้างในร้านงั้นสิ่งที่เรา provide แล้วก็ส่งให้ลูกค้าตั้งแต่แรกเลยครับจริงๆแล้วยังไม่ใช่ตัวนี้ครับก็จะเป็นหน้าเคาน์เตอร์ก่อน ก็จะไปเห็นว่าจริงๆน้องใส่ชุดยูนิฟอร์มเนี่ยเป็นยูนิฟอร์มที่ทำมาจากรีไซเคิลครับ
หมายความว่าเสื้อ
เสื้อ ที่
ที่ทำมาจากขวดอะไรถูกไหม
อ๋อไม่ใช่ครับเกิดจากวัสดุรีไซเคิลที่เป็นพลาสติกเก่าอยากจะเข้ามาแล้วให้ลูกค้ารู้สึกว่าร้านนี้นอกจากที่ จะแตกต่างจากร้าน KFC ทั่วไปแล้วเนี่ยครับ
ปกติแล้ว
ก็ยังเพิ่มในส่วนของเทคโนโลยีเพื่อต้อนรับกลุ่มลูกค้าที่เป็น New Generation ครับ
ใช่
เพื่อที่จะสร้างการรับรู้ให้กับลูกค้ากลุ่มใหม่เพิ่มขึ้นมาครับ โดยใช้ Apply ตัว Digital Kiosk ครับ
ลดปริมาณ traffic ด้วยแล้วก็เป็น self-service มากขึ้น
ใช่ครับแล้วก็ ใช่ครับ
ลดเรื่องของการเขาเรียกนะครับการปล่อยคาร์บอนในแง่อื่นๆด้วยเนาะ
ก็อยากให้ลูกค้าได้ใช้ paperless มากขึ้นอยากให้ลูกค้าได้ใช้เทคโนโลยีมากขึ้นเพื่อสร้างการรับรู้ให้กับลูกค้า
เป็น จ่ายเงินแบบ cashless
ใช่ครับ
มากขึ้น
ลดการสัมผัส
ลดการสัมผัสด้วยทั้งเรื่องของโรคระบาดแล้วก็จริงๆยิ่งเราใช้ธนบัตรน้อยเปอร์เซ็นต์การผลิตธนบัตรมันจะลดลงแต่อีกมันก็เรื่องการใช้กระดาษมันอาจจะเป็นผลพวงในระยะยาวแต่ผมว่าคนละเล็กคนละน้อยมันก็จะทำไปได้เยอะเหมือนที่เราคุยกันว่าประหยัดร้านเราไม่กี่หมื่นแต่สุดท้ายเมื่อมันรวมกันทั้งประเทศอะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันก็เป็นเงินก้อนใหญ่เหมือนกันนะ
Less is more อะไรเงี้ย
งาน less is more ใช่ครับ
จริงๆแล้วคอนเซ็ปต์ของร้านเราคือ Less is more ครับก็อยากจะสร้าง ตัว element เล็กๆน้อยๆครับแต่ว่าพอรวมกันอยู่ข้างในแล้ว มันหลายอย่างครับแล้วก็ เราพยายามที่จะไม่ force ให้ลูกค้ารู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ลูกค้าจำเป็นที่จะต้องทำครับแต่อยากจะให้ลูกค้าได้ซึมซับเข้าไปด้วยประสบการณ์ของลูกค้าเองครับโดย
ครับ
journey ของลูกค้าก็จะไปที่หน้าเคาน์เตอร์ลูกค้าก็จะเจอน้องพนักงาน ใส่ยูนิฟอร์มที่ทำมาจาก วัสดุรีไซเคิลจากนั้นเมื่อลูกค้าสั่งอาหารเสร็จแล้วลูกค้าก็จะได้ชุดของเมนูอาหารที่ได้ packaging ทำมาจากวัสดุรีไซเคิลด้วยเหมือนกันครับ
น่าสนใจมาก
ก็จะเป็น packaging ที่เราเห็นครับ
ที่เนี่ยเมื่อกี้ผมแอบเห็นแล้วแหละพี่แซคก็คือ ส้อมช้อน
นี่
ถ้วย
มีดแล้วก็ถ้วยซอส
ถ้วยซอส
ครับ
เป็น bio หมดเลย
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งที่เราอยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับลูกค้าว่า อย่างน้อยเราขอเป็นจุดเล็กๆในการจุดประกายความ ความสำนึก
เป็นต้นแบบ
ความ เป็นต้นแบบในการรักสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้นเนาะแล้วก็พยายามใส่
ใช่
element ต่างๆเข้ามาที่ผมบอก
ใช่ครับ
สุดยอดเลยครับพี่แซคทีนี้นอกจาก ลูกค้าได้รับ set box ที่เป็นกระดาษและ
อ่า
มาแล้วมาได้ ชุดช้อนส้อมที่ทำจากชานอ้อย
ครับ ครับ
มานั่งทานบนโต๊ะ
ทีนี้ตัวโต๊ะเราก็จะมี element อื่นๆที่เอาไว้สร้างประสบการณ์ให้กับลูกค้าอีกเพิ่มเติมครับไม่ว่าจะเป็นชุด รีไซเคิลชุดนี้ครับที่เรียกว่าเราจะมีทั้งหมด2ชุด
อ่า ครับ
ซึ่งตัว Material เนี่ยครับเราได้ co กับทางโรงงาน IRPC ซึ่งเขา
อ่า
drive เรื่องของ sustainability เรื่องนี้อยู่แล้วครับ
อ่าใช่
เขาก็ได้ผลิตตัวเฟอร์นิเจอร์ครับซึ่งทำจากวัสดุรีไซเคิลผสมเข้าไป
ครับ
20%
คือถ้าเราเห็นไอ้บนโต๊ะเมื่อกี้ก็
ให้กับเรา
สลักไว้เลยว่าเนี่ยคือ 20% เนี่ย
จะเขียนไว้เล็ก
ของโต๊ะใบเนี้ย มาจากวัสดุรีไซเคิล
ๆใช่ครับ
อ่า ซึ่งจริงเมื่อกี้พี่แซคเราคุยพี่แซคอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าไอ้ 20% ของโต๊ะเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอะไรคือวัสดุรีไซเคิลครับ
ครับมันแทรกซึมอยู่ตรงทุกๆส่วนนะครับโดยเฉพาะ
อ่า
ถ้าหากเป็นตัวโต๊ะยกตัวอย่างตัวโต๊ะนะครับตัว top เนี่ยอาจจะมองเห็นว่าเป็นลามิเนตดังนั้นเนี่ยถ้าหากเรามาตั้งเฉยๆเนี่ยลูกค้าก็อาจจะไม่ได้รับรู้คิดว่าน่าจะเป็นโต๊ะทั่วไปของร้านอาหารครับแต่ว่าเราก็เลย
ครับ อืม ใช่ใช่ สลักไว้หน่อย
สลักเข้าไปหน่อยครับแต่จริงๆแล้วตัวรีไซเคิลนะครับมันอยู่ข้างในตัว
ให้ทราบว่าแบบ
body ของตัว top โต๊ะทีหนึ่งครับซึ่งข้างในคือเศษขยะซึ่งไม่ได้สัมผัสกับการรับประทานอาหารของลูกค้าใช่
อ๋อ ของลูกค้าเพราะว่า สรุปอย่างนี้ถ้าผิดพี่แย้งนะ
ครับ
คือปกติไอ้โต๊ะที่เราทานข้าวกันเนี่ย
ครับ
ข้างในมันเป็นไม้อัด
ครับ
แต่มันเป็นเศษไม้เป็นขี้เลื่อย
ใช่ครับ ครับ
อันนี้ข้างล่างเราเป็นเศษขยะเป็นเศษพลาสติก
ใช่ครับ
เป็นสิ่งที่มันย่อยสลายไม่ได้ในทางธรรมชาติ
ครับ
เสร็จแล้วก็มาอัดขึ้นรูปเป็นวงกลมเป็นทรงโต๊ะเนอะแล้วก็เรา
ครับผม
top ด้วยไอ้ลามิเนตปกติเนี่ยแหละ
ครับผม
ที่เราใช้เป็น food grade คือสัมผัสอาหารได้ไม่เป็นพิษใช่ไหม
ครับผม ครับผม
งั้นแปลว่าข้างหน้าข้างนอกเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่างฟังก์ชันการใช้งานผิวสัมผัสคือปกติ
ประสบการณ์การใช้งานของลูกค้าเหมือนเดิมทุกอย่างครับ
แต่ลูกค้าได้ช่วยลดขยะในโลกนี้ไปแล้วอย่างน้อยก็อีโต๊ะเนี่ย
อย่างน้อยเราเป็นจุดเริ่มต้น ว่าเราสามารถที่จะ เอาขยะนะครับมาทำเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ใช้งานที่ร้าน KFC ได้ครับซึ่งร้านนี้ถือว่าเป็นร้านจุดเริ่มต้นแล้วกันครับ
ผมว่าร้านนี้เป็นจุดที่ดีในการสร้างแรงบันดาลใจนะ
ครับ
ให้คนรู้สึกว่าอยากกลับ ไปดูแลโลก
ครับ
อะไรที่เป็นใช้วัสดุรีไซเคิลได้ก็ใช้และอย่างผมว่าเนี่ยอย่างโต๊ะเนี้ยมันคือวัสดุปกติอ่ะ แล้วเราก็ใช้กันอยู่ทั่วไปเพียงแต่ว่าไอ้ไส้ในที่ปกติเป็นอะไรก็ไม่รู้อะเราก็แค่ช่วยโลกด้วยการเอาวัสดุรีไซเคิลมาทำ แทน
ซึ่งตัวเฟอร์นิเจอร์ตัวนี้มันอาจจะไกลตัวจากเราเกินไปเพราะว่ามันจะต้องเข้ากระบวนการผลิตที่โรงงานครับดังนั้นก็จะมีตัวชุด
อ่า
element ที่เป็นไฮไลท์ที่สุดนะครับของตัวร้านก็คือชุดเฟอร์นิเจอร์เราเรียกว่า
ครับ
upcycling
อ่า
upcycling ก็คือการที่เอาวัสดุที่อยู่รอบตัวเราซึ่งสำหรับร้าน KFC แล้ว ตัววัสดุหรือเศษขยะที่ออกจากร้านเราก็คือ packaging ทั้งหลายครับ
อ่า
ดังนั้นอยากจะให้ลูกค้าได้รู้ว่าเราสามารถที่จะเอา ขยะรอบตัวเราครับมาทำให้มันเกิด value ขึ้นมาได้
อ่า
โดยทำเป็นตัวอย่างครับโดย อยากจะให้ลูกค้ารู้สึกว่าเวลาลูกค้าเห็นแล้วสามารถที่จะกลับไปทำที่บ้านได้โดยที่แบบไม่ได้ไกลตัวจนเกินไปครับ
โคมไฟใช่ไหม
จริงเป็นไอเดียที่ดีมากนะ
เอออย่างโคมไฟ
ของแท้ไงคิดเออน่าสนใจมาก
นะ เออมันก็อย่างน้อยแล้วมันสวยด้วยนะ
ดีไซน์สวยมาก
มันก็จะมีความ art มันเป็นดีไซน์นะแต่ว่าไอ้วัสดุข้างในมันก็คือสิ่งที่เราใช้แล้วนั่นแหละ
ใช่ครับ
ถ้าเราไม่เอามาทำแบบนี้มันก็เป็นขยะ อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
อยากจะให้ลูกค้ารู้สึกว่าเอ๊ะมันคืออะไร
อ่า
อ๋อมันคือเศษขยะจากร้าน KFC นี่เองแล้วก็เดี๋ยวกลับไปทำที่บ้าน
บ้างใช่ไหม
ครับใช่
ผมว่าคอนเซ็ปต์นี้คือเราไม่ได้บังคับใครเราไม่ได้บอกว่าคุณต้องทำสิ
อยากจะให้ลูกค้ารู้สึกเอง
แต่เราสร้างแรงบันดาลใจ
ใช่ครับ
เราขอเป็นส่วนในการจุดประกาย ในสังคมใช่ไหมอย่างเมื่อกี้เราพูดถึงโต๊ะไปแล้วก็ยิงเก้าอี้ก็เป็นถูกไหมเก้าอี้สีขาวใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับเก้าอี้สีขาวนี่เกิดจากกระบวนการในโรงงานเลยครับ ผลิตออกมาทั้งชิ้น 20% รีไซเคิลครับ
ก็คือมันคือพลาสติกส่วนหนึ่งแหละแล้วก็เป็นพลาสติกรีไซเคิลส่วนหนึ่ง
ใช่ครับผสมกัน
เอามาผสมกันแล้วก็ขึ้นรูป
ใช่ครับ
เป็นเก้าอี้ให้เรานั่ง
ใช่ครับผม
ก็เป็นการอย่างน้อย 20% ก็วนกลับเข้ามาให้เราได้ใช้ใหม่ไม่ต้องทิ้งลงทะเลไม่ต้องฝังกลบอะไรไป
ใช่ครับเมื่อตัววัสดุตัวนี้ครับมันชำรุดแล้วเราก็สามารถที่จะขายคืนให้กับผู้ผลิตในราคา
ครับ
20% ของราคาที่ซื้อมาแล้วผู้ผลิตก็สามารถที่จะเอาไป
กลับเข้ากระบวนการ
กลับเข้ากระบวนการใหม่
คอนเซ็ปต์เดียวกับไอตัวไว้บนหลังคา
ถูกต้องครับ
สุดยอดครับพี่แซค
ครับ
สุดท้ายที่ผมแอบเห็นแล้วผมชอบมากคือถังขยะของที่นี่
ครับ
อย่างที่พี่แซคเล่าให้ฟังว่าเราอยากเป็นคนจุดประกาย
ครับ
มาแล้วก็เลยชวนเขาแยกขยะอย่างน้อยก็เริ่มจากที่นี่แหละ
ใช่ ใช่ครับ
feedback ลูกค้าเป็นไงบ้างครับพี่
feedback ของลูกค้าก็มีความสนใจครับรู้สึกว่ามันแปลกดีแล้วก็มีบางมุมที่แบบน่ารักน่ารักด้วยก็มีครับอย่างมุมสุดท้ายจริงๆแล้วตัวร้านนะครับพอเข้ามาแล้วจะรู้สึก คุ้นๆเหมือน gallery hall ไหมครับ
ใช่
เพราะว่าโถงสูงนั้นตัวร้านนะครับ
ใช่
experience ลูกค้าแรกสุดนะครับอยากให้ลูกค้ารู้สึกว่าเป็น Green Store แต่จริงๆแล้วเข้ามาอยากจะให้ลูกค้ารู้สึกเหมือน
อ่า
Green Gallery ครับเราอยากจะโชว์เราอยากจะแสดง
อ่า
สิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์โลกครับให้ลูกค้าเห็นนั้นส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของการ
ครับ
sharing ครับ sharing นี้จะมีอยู่2ส่วนที่ซ่อนอยู่นะครับ
อ๋อ
ส่วนหนึ่งก็คือตัวร้านเราทำอยู่แล้วก็คือทำเข้าโครงการ Harvest ครับ
ครับ
ได้นำ waste ของ ไก่ที่ทอดแล้วแล้วก็คุณภาพมันอาจจะ
อ่า
drop ลงนิดนึงครับเราไม่สามารถที่จะเสิร์ฟให้กับลูกค้าได้นั้นเราก็จะส่งไปให้กับบ้านสารสงเคราะห์ซึ่งอยู่ในละแวกนี้ที่เข้าโครงการด้วยกันครับ
ขายได้ละ อ๋อ
ซึ่งเราไม่ได้เอาขึ้นมาโชว์ในตัวร้านครับแต่ว่าเป็นสิ่งที่ร้าน KFC ของเราเข้าโครงการอยู่แล้วครับ
แปลว่าโอเคแหละมันอาจจะ drop จากที่เราขายได้หน้าร้าน
ครับ
แต่มันก็ไม่ถึงขนาดว่ากินไม่ได้นะมันแค่แบบ drop ลงหน้าตาไม่สวยแล้ว
ครับ
ถูกไหมเย็นหน่อย
ครับ
ก็แทนที่จะเอาไปทิ้งเปล่าๆก็เอาเข้าโครงการบริจาคเข้าให้ช่วยสถานสงเคราะห์ไป
ครับ ใช่ครับ
สุดยอดครับพี่ก็
และจุดสุดท้ายก็คือ
ให้ผมจริงจัง
เราไป โคกับมูลนิธิเด็กและเยาวชนในสมเด็จพระเทพครับเพื่อให้เด็กได้โอกาสนะครับเขาได้เสนอผลงาน
ฮะ ครับ
ประกวดผลงานเข้ามาเป็นรูปภาพ
อ่า
ของรูปวาดของ เด็กๆนะครับจาก
อ๋อน่ารักมากครับ จะเป็นเด็กๆในโครงการเนี่ยวาดรูป
เด็กๆในโครงการเพื่อ จริงๆเราอยากได้รูปภาพของเด็กๆที่เขาเป็นอนาคตของชาติ
อ่า
อยากรู้ว่า perspective ในมุมมองของเขาเนี่ยครับอยากให้โลกในอนาคตเป็นรูปแบบไหนครับ
เป็นยังไง อ่า
ก็เลยให้เขานะวาดรูปเข้ามาแล้วเราก็จัดประกวดการแข่งขัน รูปที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นรูปของการชนะเลิศในแต่ละประเภทครับ
ได้รางวัล อ๋อ
แล้วก็ข้างในก็จะมีเลเบลที่บอกถึงไอเดียของการวาดรูป
น่ารักมากครับ ไอเดียคืออะไร
ครับผม
โอ้น่ารักมากผมว่า ในมุมผมผมรู้สึกว่าผมอิ่มอกอิ่มใจนะที่รู้สึกว่ามันมีร้านแบบนี้เกิดขึ้นแล้วผมชอบคอนเซ็ปต์โดยเฉพาะการที่เฮ้ยเราไม่ได้ไปบังคับลูกค้าให้ทำแบบเรานะแต่ว่าเราขอเป็นคนจุดประกายไอเดียเล็ก
ให้ลูกค้าได้มองเห็นเองให้ลูกค้าได้มองเห็นบ้างครับ
ๆนะผมว่าวันนี้เต็มอิ่มนะขอบคุณพี่แซคพี่ตุ้มมากเต็มอิ่มในผมหมายความว่าเมื่อ part แรกเราคุยกันเรื่องของการแบบ optimize ใช้พลังงานให้มันคุ้มค่าที่สุด
ครับ
ใช่ใช่
ดึงพลังงานจากเขาเรียกพลังงานสะอาด
ไหลเข้ามาใช้
พลังงานที่มันหมุนเวียนได้
ครับ
เอาเข้ามาใช้มีการ
ใช่
เขาเรียกว่านะดีไซน์เอาเทคโนโลยีเข้ามาปลั๊กให้มันใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าอย่างตัว VSD เองนะครับแล้วก็พอมาถึงที่ร้านนี้เราก็คุยเรื่องคอนเซ็ปต์ในการดีไซน์ให้มันเป็นเรื่องของความยั่งยืนมากขึ้น
ครับ อืม
มาเรื่องของการดีไซน์ร้านการใช้กระจกการใช้วัตถุเทคโนโลยีใหม่ๆรวมถึงการใช้วัสดุรีไซเคิลด้วย แล้วก็สุดท้ายเป็นส่วนหนึ่งในเล็กๆที่เราอยากจุดประกายสังคมว่าไอการรักโลกเนี่ยมันก็ทำได้ง่ายๆนะแล้วก็เราไม่ได้ไปบังคับให้ใครทำเราขอเป็นแค่คนจุดประกายและ
ใกล้ตัวเรา ครับ
feedback ลูกค้าก็ดีด้วยครับอย่างนี้วันนี้ก็เต็มอิ่มครบถ้วนนะครับขอบคุณพี่แซคและพี่ตุ้มมากนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอโฮมรูมใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ